มื้อนี้ดีใจหลายได้มาพ้อพี่น้องนะครับ ถึงพื้นที่สิคับแคบแน่จักหน่อย แต่กำลังใจพี่น้องอย่างล้นหลามเลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ครับพี่น้องก่อนอื่นสิบนิ้วของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ขอกราบลงแถบตักพี่น้องชาวพุทธไทยสงฆ์พี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องทุกๆพื้นที่นะครับ ที่เสียสละเวลามื้อนี้นะครับ มาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรปีที่ 3 ครับพี่น้อง และก็ที่ลืมบ่ได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการการจัดงานนะครับ งานยิวของพี่น้องพุทธไทยสงฆ์ในปีนี้พร้อมเด้อนะครับ ที่ให้เสียงวิหคนะครับได้มาสร้างความสุขนะครับ ให้พี่น้องในค่ำคืนนี้ดีอกดีใจครับอีพ่ออีแม่นะครับ ผมบ่ได้ออกวงมา2 ปีนะครับ พี่น้องได้อยู่ตั้งแต่บ้านเนาะนะครับ พี่น้องหลายคนที่ติดตามทางเพจหมอลำเสียงวิหคก็สิเห็นนะครับว่าในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาทีมงานเสียงวิหคนะครับก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่บ้านนะครับบ่ได้ไปไสพี่น้องนะครับย้อนว่าความฮักความเมตตาของแฟนๆที่ให้การสนับสนุนไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ จึงเกิดหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีที่3ฮอดทุกมื้อนี้จึงมีเงินมาลงทุนออกมาหาพี่หาน้องนะครับ ถ้าหากว่านกบ่ได้รับแรงเชียร์แรงใจความเมตตาจากพี่น้อง บอกในคำเดียวเลยว่า เจ๊ง เจ๊งอย่างเดียวนะครับผมไปต่อบ่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าวิกฤตมหาดีลำบากแห้งนะครับภาระหนี้สินหลายอย่างเนาะนะครับ พี่น้องเด็กหน่อยคนนี้เดินทางมาจากอำเภอกู่แก้วอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีหยังหลายมีแต่ความมักความชอบนะครับ ในศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรือว่าหมอลำนั่นเอง นกมีแต่ความมักความชอบครับ แต่ก่อนนี่ได้มาพ้อพี่น้องบุรีรัมย์ได้มาตะกับระเบียบวาทศิลป์นะครับกับพ่อเอตะกี้นะครับ มาล่ำจังได้พ้อพี่น้องบัดนี้ได้มาตั้งวงเป็นของเจ้าของแล้วมื้อนี้มาฝากเป็นลูกชายพี่น้อง บุรีรัมย์อีกจักคนหนึ่งเนี่ยเด้อนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมีศิลปินในใจหลายๆท่านแล้วนะครับนกพงศกรกับทีมงานเสียงวิหคขอยัดเยียดเข้าไปในหัวใจพี่น้องจักน้อยหนึ่ง
ปาด ยัดเยียดเลยติ
ยัดเยียดเข้าไปในใจพี่น้องพุทธไทยสงฆ์นะครับ
ครับ
ให้กะยะเฝ้าตีดีกะยะเฝ้าย่องนะครับคิดซะว่าบักนกพงศกรคนนี้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวพุทธไทยสงฆ์กันแล้วกันครับ
เอาคือว่าบักดี
เงินเหรียญรูใส่รถดิ ขอบคุณครับผม อัน นกคือนางบ่ได้เนาะบาง
ซะแล้วกินหลายตัว กินก็บ่ได้เพื่อลูกน้องจักเม็ด
มันมีวิธีอยู่อย่ามาเว้าหลายละเถาะ
มีแน่ จักละ มีแนวดีๆเอาขึ้นตะรถตู้พุ่นเบิด ไป
ขอบคุณครับผม
มันละแน่นนี่เลยอะ
เศร้าเร็วๆเด้อแขนนั่นครับ